ปีนักษัตรเป็นหนึ่งในระบบปฏิทินที่เก่าแก่และน่าหลงใหลของวัฒนธรรมตะวันออก โดยเฉพาะในประเทศจีนและไทย และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบนี้ถูกใช้เพื่อสะท้อนถึงลักษณะนิสัย บุคลิกภาพ และชะตาชีวิตของแต่ละบุคคล ผ่านสัญลักษณ์ของสัตว์ สิบสอง ชนิด ได้แก่ ชวด ฉลู ขาล เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา และกุล สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายโชคชะตาวาสนาของชาว สิบสอง นักษัตร ถ้าทุกท่านที่ผ่านมาได้รับฟังและอยู่ในคลื่นแห่งบุญนี้ และอยากให้คำทำนายดีๆได้เกิดขึ้นในชีวิต ขอให้ทุกท่านพิมพ์สิ่งที่ต้องการเปิดดวงมาในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ การดูดวงผ่านปีนักษัตรจึงไม่ใช่เพียงการบอกอนาคตหรือโชคชะตา แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจตนเองและคนรอบข้างได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะแต่ละปีนักษัตรมีความหมายและพลังงานเฉพาะตัวที่ส่งผลต่อชีวิตของเรา ไม่ว่าคุณจะเกิดปีนักษัตรใด การดูดวงด้วยวิธีนี้จะช่วยเปิดเผยมุมมองใหม่ๆ และเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จและความสุขในชีวิต วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของคุณผ่านปีนักษัตร พร้อมคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิตในแต่ละด้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีมะเสง เช่น การงาน ความรัก สุขภาพ และการเงิน มาร่วมค้นหาคำตอบของชีวิตผ่านศาสตร์แห่งปีนักษัตรไปด้วยกันเลยค่ะ วิธีคำนวณปีนักษัตรแบบจีนแบบเข้าใจง่ายๆ ใครที่สงสัยว่าตัวเองเกิดปีนักษัตรอะไรบ้าง สามารถคำนวณด้วยตนเองง่ายๆดังนี้ หนึ่ง นำปีพุทธศักราชตั้งหารด้วย สิบสอง สอง ผลลัพธ์ที่ได้ให้ปัดเศษทิ้ง สาม นำผลลัพธ์ที่ไม่มีเศษมาคูณด้วย สิบสอง สี่ นำผลลัพธ์ที่ได้มาพบกับปีพุทธศักราชที่ตั้งไว้ เมื่อได้ตัวเลขสุดท้ายแล้วให้นำมาเทียบค่าดังนี้ เศษหนึ่งตรงกับปีมะเมีย เศษสองตรงกับปีมะแม เศษสามตรงกับปีวอก เศษสี่ตรงกับปีระกา เศษห้าตรงกับปีจอ เศษหกตรงกับปีกุล เศษเจ็ดตรงกับปีชวด เศษแปดตรงกับปีฉลู เศษเก้าตรงกับปีขาล เศษสิบตรงกับปีเถาะ เศษสิบเอ็ดตรงกับปีมะโรง เศษศูนย์หรือไม่เหลือเศษตรงกับปีมะเส็ง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ตรงกับปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก โดยตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าผู้ที่เกิดในปีนี้จะเป็นปีที่รักและที่ดึงดูดของคนอื่น เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับดวงฉลาด ช่างคิด มุ่งมั่น และสามารถเอาตัวรอดจากปัญหาได้ทุกครั้ง ทั้งนี้สำหรับปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังมีปีนักษัตรมะเส็งชงตัวเอง ซึ่งจะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามปฏิทินจีน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีมะเส็งธาตุไม้ ซึ่งส่งผลต่อดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง นักษัตรดังนี้ หนึ่ง ปีชวดปีหนู การงานมีโอกาสขยายธุรกิจหรือเติบโตในหน้าที่การงาน แต่อาจต้องใช้ความรอบคอบในการทำสัญญาหรือเอกสารสำคัญ การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ควรระวังรายจ่ายที่เกี่ยวกับการลงทุนเสี่ยง ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่ ส่วนคนมีคู่ควรใส่ใจคู่ครองมากขึ้น สอง ปีฉลู ปีวัว การงานปีนี้อาจต้องเจอความท้าทายในการทำงาน ต้องพึ่งพาความอดทนและความพยายาม การเงิน รายได้มั่นคง แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก ความสัมพันธ์ดีขึ้น คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ สาม ปีขาล ปีเสือ การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอาชีพ ควรปรับตัวและพร้อมรับมือ การเงิน มีโชคลาภจากการทำงานหนัก แต่ระวังการใช้เงินผิดพลาด ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคู่ที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สี่ ปีเถาะปีกระต่าย การงานปีนี้อาจรู้สึกกดดันบ้างจากเป้าหมายในงาน แต่มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงิน รายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความรัก ความสัมพันธ์มั่นคง แต่ควรหาเวลาใกล้ชิดกันมากขึ้น ห้า ปีมะโรง ปีงูใหญ่ หรือปีมังกร การงานเป็นปีที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องหลีกเลี่ยงความรีบร้อน การเงิน โอกาสทางการเงินดี แต่ควรลงทุนอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสดมีเสน่ห์และได้รับความสนใจ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ลงตัว หก ปีมะเส็ง ปีงูเล็ก การงานอาจเจออุปสรรคเล็กน้อย แต่สามารถผ่านไปได้ด้วยความมุ่งมั่น การเงินมีโชคลาภเล็กน้อย แต่ควรหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ต้องการความเข้าใจกันมากขึ้น เจ็ด ปีมะเมีย ปีม้า การงานปีนี้เหมาะสำหรับการพัฒนาตัวเองและสร้างเครือข่ายใหม่ๆ การเงินรายได้ดีขึ้น แต่ควรจัดการหนี้สินให้เรียบร้อย ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรัก ส่วนคนมีคู่ควรหาเวลาพักผ่อนด้วยกัน แปด ปีมะแม ปีแพะ การงานปีนี้ควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในที่ทำงานและเน้นทำงานเป็นทีม การเงิน การเงินมั่นคง แต่ระวังการเสียเงินไปกับเรื่องไม่จำเป็น ความรัก คนโสดอาจยังไม่มีความคืบหน้า ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างเรียบง่าย เก้า ปีวอก ปีลิง การงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์สำคัญ การเงิน การเงินคล่องตัวแต่ควรวางแผนระยะยาว ความรัก คนโสดอาจพบคู่ที่มีความแตกต่าง ส่วนคนมีคู่ควรพูดคุยกันมากขึ้น สิบ ปีระกาปีไก่ การงานควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง การเงินมีรายได้จากความสามารถของตัวเอง แต่ระวังการลงทุนผิดพลาด ความรัก คนโสดอาจพบความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน ส่วนคนมีคู่ควรระวังคำพูด สิบเอ็ด ปีจอ ปีหมา การงานมีโอกาสพัฒนาความสามารถและได้รับการยอมรับในงาน การเงิน การเงินดีขึ้น แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว ความรัก คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์แข็งแรง สิบสอง ปีกุล ปีหมู การงานปีนี้อาจมีโอกาสร่วมงานกับคนใหม่ๆ แต่ควรระวังความผิดพลาดในรายละเอียด การเงินรายได้มั่นคง แต่ไม่ควรลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักแท้ ส่วนคนมีคู่ควรสร้างความอบอุ่นให้กันและกัน สรุป ปีมะเส็ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่มีพลังและมีโอกาสสำหรับทุกนักษัตร แต่ควรระวังเรื่องความรีบร้อนและความขัดแย้งในชีวิตประจำวัน โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ